โอ้ insert กันแล้วครับนี่วิดีโอนะครับเพื่อนๆพี่หมีครับอันนี้คือแบบที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
นะกรรไกรพับได้กางไงครับ
ค่อยๆกางนะฮะแล้วก็จะค่อยๆขยับเปิดไอ้
อันนี้ ลองแบบ
ทีละข้างอันนี้เปิดมาสองข้างค่อยๆกางออกมาปึ๊บดันออกมา
อ่า อืม
อาจจะมีเสียงไอ้นาฬิกากระทบบ้างนะฮะนี้เป็นรูปกรรไกรครับนี่หัวทิ่มลงมา
อ่า เดี๋ยวนะครับผมหามือพี่หมีก่อนอันนี้นะครับ
นี่อันนี้ชี้ขึ้นมานะฮะ
โอ้โหถ้าถ่ายไม่ตรงผมขออภัยตอนนี้กลายรูปเป็นนี้ละรูปร่างกรรไกรปกติแล้ว
ใช่
อันนี้เดี๋ยวพี่หมีขอกลับเป็น
กลับเป็นอันนี้ถ้าเราต้องการพับเราก็ค่อยๆงอครับฝั่งนี้ปุ๊บมาหนึ่ง
พับยังไงครับ อ่า
อันนี้มันตั้ง
แต่มือพี่หมีอยู่นี่นะครับ
มันจะไปอยู่ข้างๆแล้ว
ครับ
ปุ๊บเป็นแค่ปุ๊บให้มันเป็นสองนี้ค่อยๆมาแล้ว
อ่า
นี่นะฮะมันจะเป็นรูปแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ดันเข้ามา
ครับ เก็บเลย
ปุ๊บอีกข้างหนึ่งโอเคเก็บพอดีครับเป็นรูป
ไหนครับ
เป็นครึ่งวงกลมอย่างนี้
เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับนี่คือเก็บแล้ว
นะครับ
โอเคแบบที่สองครับอันนี้วางไว้ก่อน แบบที่สองครับ
ปุ๊บอันนี้คือแบบที่สอง
เดี๋ยวพี่หมีครับอันนี้คือตัวขออนุญาตนะครับพี่หมี
ฮะ
นี่คือที่
ที่มันยังไม่ได้ถอดยังไม่ได้ดึงยังไม่แปลงร่างมันออกมา
มันพับแล้ว แล้ว เราจะแปลงร่างมันออกมาเป็น
เราจะดึงมันออกมาปุ๊บแล้วก็ดึงด้านข้างตรงๆมาอย่างเงี้ย
ครับผม
ทีนี้มันก็จะ ยืดออกมาปุ๊บแล้วก็นี่
ไหนขอผมจับดูหน่อยอ๋อนี่ครับเพื่อนๆ
ดันมันออกมา
กลายเป็น
กลายเป็นกรรไกรปกติ
กรรไกรปกติแล้วเก็บยังไงครับพี่หมี
กลางให้สุดเลยครับ
กางให้สุดปุ๊บ
แล้วก็ ดันไปสองข้างค่อยๆพร้อมกัน
อ้าวนี่เสร็จแล้วครับเพื่อนๆหาย
มันก็จะแก๊กลงไป
กลายเป็นกรรไกรพับได้ตัวเล็กนิดเดียวดูในฝ่ามือผมเดี๋ยวขออนุญาต2อันพร้อมกันครับ
ฮะ มันก็จะมาส่องมันก็จะมาชนเนี่ย
อันนี้ตัวแรกกับตัว2นะครับนี่เห็นมือระหว่างมือผมกับมือพี่หมีแค่นั้นเอง ป้ายยามาอีกแล้วครับ ก็ต้องบอกว่าทุกๆวันที่พี่หมีมาสมาคมเดือนละ2ครั้งเขาก็จะมาป้ายยาผมนะครับวันนี้จะมาป้ายยาอะไรมาตามกันครับผม สวัสดีครับพี่หมีณัฐสมพลครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มาป้ายยาอะไรครับครั้งที่แล้วก็โอ้
โอ้ยโดน
เดี๋ยวตอนนี้อีกวันเท่าไหร่ไม่รู้นะครับวันจันทร์วันอังคารวันพุธไม่รู้
ไม่รู้ว่า ไปโดนถูกหน้าจอเขาเฉยเลย
ครับผม
อย่างนี้ จะบอกป้ายยาไม่ได้เขาเรียกว่าผมเอาของเก่ามาเขาเรียกว่าทุกคนต้องรู้จักกรรไกรไหม
ก็จอไง
ไอ้ตันไกรไอ้กรรไกรตันไกรหรือจะเรียกกรรไกรดี
อ้าว พี่
ไอ้ที่ไว้ตัดกระดาษไว้ตัดขนมอ่ะ
เคยได้ยินป่ะพี่เคยได้ยินป่ะโปรแกรมจอกัน
ขากรรไกร
ขากรรไกร2022ขากรรไกร2018
ก็แปลมาได้อย่างไร
ผมก็งงแต่อันนี้คือกรรไกรจริงๆเอ๊ะ
ไอ้นี่แหละที่ไว้ตัดถุงขนมอ่ะ
ภาษาอังกฤษมันชื่ออะไรนะ scissor อะไรป่ะใช่ไหม
อะไรสักอย่างอ่ะ
คือกรรไกรปกติทั่วไปเราก็จะรู้สึกว่า ปลายมันจะเป็นแบบรูสองอันให้เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้เข้าไปสอด
ใช่
แล้วก็มันก็จะแหลมยาวออกไปข้างนอก
ใช่
แล้วพอเราง้างออกตรงปลายมันก็จะแยกออกจากกันแต่นิ้วต้องระวังเพราะว่า
ใช่ ใช่
มันก็ คมไม่มากแต่ก็คมนะ
ใช่ แต่นี้คือไอตัวปลายถ้าเราหุบมันลงมาเนี่ยปลายมันก็จะปิดติดกันอยู่ปกติใช่ไหมฮะ
ก็คือปกติเนี่ยถ้ากรรไกรแบบตัวสั้นๆมันก็
อ่ะ มันก็จะปิดลงมา
ยาวประมาณฝ่ามือเรา
ใช่แต่ว่า
ตัว ยาวๆมันก็
อ่า
ยาวกว่าฝ่ามือเราไปอีกหน่อยนึง
ใช่แต่แล้ว ไอ้ตรงที่เรา ที่เราจะง้างเนี่ย ด้านข้างมันสามารถ พับลงมาได้
ฮะเดี๋ยว
สองข้างมันสามารถค่อยๆพับลงมาได้แล้วก็เราก็จะเก็บไอ้ตัวปลายแหลมมันก็จะอยู่ไอ้ตรงกับที่ไอ้ที่เราเอามือสอดไว้พอดี
วันนี้ คือวันนี้พี่หมีจะมาป้ายยาผมนะครับ
ไม่แล้ว
เพราะว่าผมเองเป็นคนที่
มันผมมันไอ้เรา
บ้านผมเนี่ยกรรไกรมันทู่แล้วผมก็เลยถามมีกรรไกรแนะนำไหมพี่หมีบอกลองดูตัวนี้ไหมกรรไกรที่มันพับได้
พกง่ายๆอ่ะมันเอาไว้ใส่กระเป๋าเวลาไป ซื้อขนมกินเผื่อบางทีมันฉีกยากๆเนี่ยมันเป็น
ไหน ตัวอย่างอย่างที่หนึ่งครับ
อันนี้ เมื่อก่อนจำได้ว่า
อันนี้เราบันทึกแต่เสียงนะครับเพื่อนๆ
มันขายอยู่ที่ราคา10 บาทนะฮะสมัยก่อนนะฮะ
เดี๋ยว เพื่อนๆครับตอนนี้ที่พี่หมีส่งให้ผมนะครับเดี๋ยว
มันเป็นรูปมันจะเป็นคล้ายๆสี่ครึ่งสี่เหลี่ยมหรือไงครึ่งวงกลม
ตอนนี้ ใครที่ดูตอน ก่อนเข้ารายการนะครับจะเป็น teaser เข้านะครับเดี๋ยวผมจะ insert เป็นวิดีโอให้เห็นนะครับ2ตัวก็คือตัวนี้เป็นลักษณะ ถ้าผมจับและสัมผัสนะ มันอยู่ประมาณเอานิ้วชี้กับนิ้วกลาง วางลงไปเท่ากับประมาณ2ข้อนิ้วแล้วกว้างเท่ากับนิ้วชี้กับนิ้วกลางเล็กกว่าอีก มันเล็กเหลือเท่านี้
ใช่ ก็อันนี้คือปิดอันนี้คือเรางอไปแล้วเราปิดงอไอ้ด้านข้างลงมาแล้ว
อันนี้คือพับเสร็จแล้วตรงนี้
ใช่เพราะมันพับด้านข้างลงมาโดยที่เราไม่ต้องกางออกนะฮะเราพับด้านข้างลงมาอย่างเดียว
แล้วก็ ถ้าจับรอบข้างภายนอกไม่เจอเลยว่าอะไรแหลมแหลมคมคม
มันจะซ่อนอยู่ข้างใน
มันเหมือนเอาที่จับ2อันมาประกบติดกัน
ใช่
แล้วก็ตรงกลางจับมันก็จะเป็นอ๋อเนี่ยตรงกลางนี่มันคือตัวกรรไกร
ใช่
แหลมแหลมตรงนี้มันเข้าไปอยู่ข้างใน
นั้น อันนี้คือเป็นรุ่น จะว่าเป็น original นะเพราะว่าผมเอางี้ดีกว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะผมเจอรุ่นนี้มาก่อนผม
ตัวนี้ผมจำได้มันเป็นความทรงจำสมัยเด็กเลยนะแบบเนี้ย
โอ้เป็นอะไรที่ผมชอบมากแล้ว
เด็กๆตามขายของ10 บาท20 บาทเนี่ย
นั่นแหละแล้วมันจะมีผมมีแล้วเมื่อก่อนมัน
มีแบบรุ่นที่มีพวงกุญแจ
ใช่แล้ว มันอันไม่มีก็มีคืออันมีจำได้ว่าอันมีพวงกุญแจขายอยู่สามย่านอันละ15 ถึง 20 บาท
อันนี้เป็นเหล็กนี่เป็นเหล็กนะ
ใช่เป็นเหล็กคล้ายๆสเตนเลสนะฮะ
แนะนำว่าอย่าไปโดนน้ำ
จริงๆใช่ก็ระวังลองโดนได้ก็เช็ดหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวแกะยังไงเดี๋ยวผมลืมละดึงออกจากกันอย่างนี้ป่ะนี่
อ่ะก็ค่อยๆค่อยๆแยกออกมาฮะค่อยๆแยก
พี่หมีลองแยก
ปึ๊บ
แยกปุ๊บ
ปึ๊บเดี๋ยวนะ
แยกตรงที่จับแยกตรงที่จับสองฝั่ง
ช้าๆนะครับ ใช่แยกตรงนี้จากมาค่อยๆออกมาแล้วก็กางมาอีกครับมันกางได้อีกปึ๊บอ่ะกางเท่านี้มา
ยังไงต่อครับ เอากลางเดี๋ยวเพื่อนๆครับตอนเนี้ยที่มันประกบกันเรากางออกมาจากประกบกัน90องศาเนี่ยกลายเป็น180องศาเลย
ปึ๊บอย่างเงี้ย
แล้วกลายเป็น180องศา
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือเราเปิดไป
อันนี้
วิธีการอันนี้เรา
อ๋ออันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอ้าเสร็จแล้ว
ใช่
คือเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเพื่อนๆ
นี่เป็นรูปกรรไกรปกติเลย
ตอนนี้เป็นกรรไกรปกติแล้วเนี่ย
อืม
ก็คือเหมือนกับที่เราคุ้นเคยเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งสอดเข้าไปที่รู
ใช่
แล้วก็ง้างออกโอ้โหขออภัยครับขออภัยอ่ะ ผมทำหล่นแล้วก็ ปืบปืบก็คือตัดกระดาษ
ใช่
ได้ปกติ
แต่ถ้ามันมีอันใหญ่กว่านี้ก็ว่าจะตัดอย่างผ้าตัดอย่างอื่นได้ด้วย
อันนี้ผมพอวางตอนเมื่อกี้มันสองข้อนิ้วมือผมนะ พอกางออกมามันอยู่ประมาณปลายนิ้วกลางนะครับลงมาถึงไม่ถึงกลางฝ่ามือแล้วพอยืดออกมาสุด มันก็กางมาอีกเท่าหนึ่ง
ใช่ฮะ
แล้วความคมมันตัวนี้อุ้ยเดี๋ยวนะ อย่าเล่นนะเด็กๆต่ำเด็กๆที่
ก็อยากให
ควรมีผู้ปกครองคอยดูแล้
ระวังหน่อยนะเพราะว่าไอ้
มันคมนะใช่ไหม
จำได้ว่าไอ้กรรไกรตอนอันเนี้ยตอนที่ผมเคยมีตอนที่เด็กๆ ที่ผมอยากได้ช่วงนั้นก็ผมประมาณ9 ขวบหรือ10 ขวบเนี่ย ผมจะเก็บไว้ใส่กระเป๋าเพราะว่าจะเอาไว้
อ่ะ แล้วเก็บยังไงเก็บยังไง
เก็บยังไงเราก็จะค่อยๆกางด้านอันนี้ปุ๊บทีละหน่อย
อ๋อ เอาอ๋อ
มันตอนแรกมามันก็จะมาเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆดันมาทีอย่างนี้
โอ้โหอันนี้เพื่อนๆครับ
อันนี้เราต้องหุบลงมาก่อน เราโดยที่เราไม่ต้องแหวกไม่ต้องแหวกไม่ต้องแหวกครับ
ไม่ต้องแหวกไม่ต้องแหวกด้วย
ไม่ต้องแหวกแล้วพับลงไปเอ้ยเราก็กดมันลงไปอย่างนี้
พี่หมีลองทำโชว์
ทีนี้มันจะมาทางนี้ปุ๊บแล้วก็เราค่อยๆดันมันลงมาแล้วฝั่งนี้ก็เก็บมาปุ๊บ
อ๋อเข้าหากันอ๋อ มันกลับเก็บเข้ามาเหมือนเดิมเลยครับก็คือจริงๆคือเราใช้ตัวที่จับสองข้างเนี่ยแยกออกจากกัน
ใช่ค่อยๆแยก
ให้ มันออกมาตั้งฉากก่อนใช่ไหม
ใช่มันก็จะค่อยๆตั้งฉาก
แล้วก็ค่อยเข้าด้านหนึ่งลงมาแล้วอีกข้างหนึ่งก็หุบเข้ามากลายเป็น
พับทีละด้านทีละด้าน
ตอนนี้ก็เหลือเหมือนเป็นห่วงอันหนึ่ง
ใช่
แค่เนี้ย แล้วก็เวลาอยู่ในกระเป๋ามันก็ไม่ไปทิ่มกระเป๋าให้ขาดด้วยนะ
แล้ว ไม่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 ขาด
เพราะว่าตัวคมมันจะถูกเก็บอยู่ด้านในห่วงนี่เลย
ใช่ครับ
เพื่อนๆครับ
แล้วก็มันก็จะมี ร่องเล็กๆอยู่ตรงปลายที่ปลายห่วงไอ้ปลายนั้นนะมันจะมีที่เอาไว้ร้อยโซ่
อ๋อใส่ไว้กับพวงกุญแจได้
ใช่ร้อยโซ่หรือร้อยเชือกร้อยอะไรก็ได้
ใส่ไว้กับห่วงพวงกุญแจก็ได้ตรงนี้มันมีรูให้แล้วอย่างนี้
ใช่
ครับเพื่อนๆสนใจอ่ะอันเท่าไหร่ปัจจุบัน
เขียนไปเลยว่ากรรไกรพับได้ในนั้นแหละ Lazada Shopee เนี่ยร้านไหนก็ช่างเถอะมัน
อ๋อมันมีแบบไม่อยู่ไม่กี่แบบ
มีอยู่สองแบบ
โอ้พี่หมี
ไม่รู้นะผมจะอยู่สองไม่อาจจะมีมากกว่านั้นเดี๋ยวผมได้มาสองแบบ
อ่า ก็คือเข้าใน Lazada หรือเข้าใน Shopee JD Central แล้วก็เขียนว่ากรรไกร
พับได้
พับกอไก่รอเรือสองตัวไม้มาลายกอไก่รอเรือ
ก็ นั่นแหละ
พอพานไม่อากาศบอใบไม้
บอใบไม้ ไม่
ไม้มาลายดอเด็กไม่โทร
ไม่โทรนั่นแหละกรรไกรพับได้มันก็จะมีอยู่เพราะว่ามันก็
อ่า อันเท่าไหร่นะ
อันนี้ผมได้มาจากตอนนั้นผมได้มาในราคา15 บาท
อ่ะอันนี้ใช้แล้วผมซื้อต่อ5 บาทเฮ้ยแหม15 บาท
ใช่
อุยแต่ค่าส่งมันควรจะแพงกว่า15 นะ
จำไม่ได้แล้วว่ามันอะไรยังไง
ต้องหาเก็บโค้ดลดให้ได้นะ
ใช่
ลดค่าส่งอ่ะตัวต่อมาครับเพื่อนๆครับอ่ะ
อันนี้เป็นอันนั้นแหละเขาเรียกว่าเป็นรุ่นแบบก็ไม่รู้
อันนี้นี่ อันนี้ดั้งเดิม
ดั้งเดิมผมว่าดั้งเดิมของในความคิดผมคือดั้งเดิม
อันนี้อยู่นี่นะครับพี่หมี เดี๋ยวตอนผมจะอินเสิร์ตให้เพื่อนๆเห็นตอน เข้ารายการ
อันนี้เป็นกรรไกร รุ่นนี้เป็น
เดี๋ยวขอเอาแบบตอนนี้
ตอนนี้มันพับอยู่
ขออนุญาต ทับอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นถ้าคนที่ โอ้โหถ้าเป็นคนตาดีนะ ตัวเนี้ยเหมือนกับสระไอไม่ม้วน
อ่า
เหมือนกับสระไอไม่ม้วนถ้าคนตาดีรูปร่างคือ ยังไงดีอ่ะเพื่อนๆหรืออีกตัวอีกอย่างคือตัวนี้เป็นตัว S ตัวตะขอได้ไหม
ได้ได้ได้
คล้ายๆตัวตะขอคือตอนนี้มันคล้ายๆเป็นตัวตะขอแต่ไม่มีจุดที่ให้เกี่ยวได้เลยคือมันเต็มไปหมดเลย
ใช่
ตัวนี้คือรูปแบบใหม่
ก็ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นรูปแบบใหม่
แบบใหม่หรือแบบใหม่สำหรับเรา
แบบใหม่สำหรับผมนะแต่แบบใหม่อาจจะแบบเก่าของคนอื่น
ของผมก็ใหม่ด้วยตัวเนี้ย
ผมไม่รู้ว่าอันไหนออกมาก่อนกันเนี่ยฮะคือเรื่องแล้ว
มันจะเป็นห่วงซ้ายกับขวาไอ้ที่เราต้องเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ใส่เข้าหากัน
ใช่
มันจะตั้งฉากออกมาซ้ายกับขวาเป็นแบบแนวนอนต่างกับตัวนู้นที่มันจะรวมร่างกันเป็นลูกเดียว
ใช่ ใช่ ใช่
ซึ่งตัวนี้ตัวก้านของกรรไกรตัวเหล็กกรรไกรอะครับที่เป็นตัวกลม
มันจะซ่อนอยู่ข้างใน
มันจะซ่อนอยู่เป็นแนวนอนเลย
ใช่เพราะว่ามันเป็นการกางออกมาแล้วก็
แต่ตัวนู้นเป็นแนวแบบ มันอยู่ด้วยกันใช่ไหมตัวนู้นแต่อันนี้มันแยกซ้ายขวาออกมาเลย
ใช่ใช่มันเหมือนอยู่ด้วยกัน ใช่
อ่ะแล้วตัวนี้มันพับออกเดี๋ยวขอ มันถ้าเทียบมันแค่ถ้าเทียบนิ้วกลางกับนิ้วชี้นะ มันแค่นิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางไม่ถึงนิดเลยนิ้วชี้มานิดเดียว
ใช่
แต่ความยาวมันเนี่ยตั้งแต่ปลายนิ้วชี้ลงมา ประมาณถึงเท่ากับนิ้วชี้ผมทั้งนิ้วเลยอ่ะอันนี้
อืมครับ
แล้วคราวนี้ครับถ้าเราจะเอาออกทำไงครับพี่หมีนี่ต้องส่งให้พี่หมีละ
อันนี้ ดึงข้างๆเลยดึงมันออกมาทั้งสองข้างดึงออกมา
ดึง ออกแล้ว เอ้าแค่เนี้ย
แล้วก็ขุบมันเข้ามาเนี่ยเป็นรูปกรรไกรแล้วใช่
เหรอ เพื่อนเพื่อนครับ
อ่ะรุ่นนี้ มันอาจจะ ดูลำบากนิดนึงแต่มันไม่ได้ลำบากหรอกผมว่ามันง่ายกว่าอันที่แล้วอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆครับตอนนี้ผมใส่กลับคืนไปแล้ว รุ่นนี้มันแค่คุณตัวมันเป็นแนวนอนใช่ไหมครับคุณจับแนวนอนที่ตัวของพลาสติกข้างๆเนี่ยซ้ายขวาแล้วก็ดึงออกจากกันเนี่ยแล้วก็ งัดมันขึ้นหรืองัดมันลงแล้วแต่คุณจับใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ปึ๊บกลายเป็นเนี่ยกรรไกรปกติเลย
อ่า
เฮ้ยตัวนี้เอาออกง่ายเอาเก็บง่ายกว่า
ใช่ผมว่าเก็บง่ายกว่า
แล้วตัวนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
กรรไกรเขาก็คุณสมบัติเขาโม้ว่ากรรไกรสแตนเลสพับได้สีทองเก็บได้อะไรเงี้ย
แล้วเราจะรู้ได้ไงตอน
มันมีสีทองกับสีเงิน
ถ้าตัวนี้เท่าไหร่
เอ๊ะประมาณไม่เกิน50 บาท
อ๋อตัวนี้แพงกว่า
แพงกว่าแน่นะ
วิธีเก็บก็คือ
รุ่นเนี้ยผมบอกเลยว่าตอนนี้เขาขายอ่ะพร้อมพวงกุญแจหนึ่งอันไอ้พวงกุญแจก็คือเป็นไอ้ที่เอาไว้คล้องหูกางเกงอะไร
อ่า โอ้แล้วตอนนี้ลิงก์ยังมีไหมเนี่ยหรือว่าลืมไป เพื่อนๆลองหาคำว่ากรรไกรพับได้
โอ้ นั่นแหละมันก็นานแล้วอ่ะมันก็จะมีกรรไกรสีทองพับได้แถมพวงกุญแจอะไรของเขาอ่ะ
ใครมีรุ่นอื่นๆที่มีลองเอามาให้ดูหน่อยนะเพราะว่าผมเองก็เวลาพกพาไปไหนเนี่ยมันก็ได้ตัดนู่นนี่นั่นได้บางทีสกอตเทปเนาะ
อะไรอย่างนั้น
วิธีเก็บนะครับก็แยกมันออก
แยกมันออกมา
ไอตัวรูที่เราใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้สอดเข้าไปทำอย่างเงี้ยครับ
อืม
แยกใช้มือสองมือเนี่ยแยกออกจากการกางออกมาให้สุดมันจะกลายเป็น
กางออกมาให้สุดเลย ไอ้
ตั้งฉากเขาเรียกว่าเป็นแนวนอนเลยทีนี้ 180 องศา
แน่นอนแล้วก็ใช่แล้วก็ไอ้ตัวแหลมๆไอ้ตัวใบมันก็จะเก็บไว้อยู่ข้างใน
แล้วคราวนี้เราก็ดัน
แล้วก็ค่อยๆหดดันตรงหัวนั่นแหละดันไปเข้าหากันสองอัน
เข้าหากัน เนี่ย ปุ๊บเข้าหากันง่ายๆแค่นี้เอง
นะฮะ
ก็มี2 step step ที่1แยกออกจากกัน step ที่2อย่างผมตอนนี้งัดขึ้นกลายเป็นกรรไกรแล้ว อันนี้ถ้าเวลาเก็บก็พับ แยกออกจากกันให้มันเป็นแนวนอนแล้วก็ดันเข้าหากันปุ๊บเสร็จแล้วเพื่อนๆเท่าไหร่นะ
ประมาณนี้แถวๆ50 บาท
อ๋ออันนี้15ได้ไหมพี่หมี อุ้ย
<laughs>
แม่ใครเจอพี่หมีแล้วอยากได้ไม่รู้พี่หมีพกมากี่อันนะมีแค่พกอย่างละอันใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอ้โหเสียดายจังเลยเพื่อนๆครับ
เพราะว่าคือก็
ความคมตัวไหนคมกว่ากันระหว่างตัวนั้นกับตัวนี้
เห็น บอกไม่ถูกนะครับน่าพอๆกันนะ
เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นนู้นหรือรุ่นนี้นะครับเรายัง แนะนำสำหรับเด็กๆน้องๆที่ไม่ถนัดเรื่องของมีคมต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะครับเพราะว่า
นะฮะ
ของเหล่านี้มันเป็นของมีคมนะครับ
ใช่
ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง มีอะไรป้ายยาผมอีกไหมเนี่ย ฮะ
อืมน่าจะมีประมาณนี้ก่อน
กรรไกรตอนนี้มี2แบบมาเดี๋ยวล้วงกระเป๋านะมีอะไรอีกไหมโอ้โหเพื่อนๆครับ เพื่อนๆบอกว่ารอบที่แล้วล้วงไปล้วงมาได้นิ้วเยอะแยะไปหมดเลย รอบนี้ เรามาตัดตัดตัดให้ขาดเลยชั้บๆนะครับเขียนอีกทีครับเขียนใน Lazada Shopee ว่า
กรรไกรพับได้ฮะ
กรรไกรพับได้นะครับผม
ฮะ
พี่หมีครับยังไงก็ตามวันนี้เดี๋ยว
ครับ เพราะว่า
ผม insert ท้าย insert ต้นนะครับในส่วนของ
ใช่
วิธีการตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นวิดีโออีกนิดนึงเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันจริงๆนะครับแต่ในช่วงกลางที่เรามาพูดคุยกันให้เหมือนกับไม่มานั่งอธิบายเพราะว่าเราไม่มีมือที่จะถ่ายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายพี่หมีที่มืออีกทีนึงเนาะโอเคครับพี่หมีครับวันนี้ขอขอบคุณมากๆที่มาร่วมป้ายยากันฝากบอกอะไรใครที่เหมาะกับสิ่งนี้
ฮะ ก็ น้องน้อง ใครที่เหมาะกับสิ่งนี้คือสำหรับคนที่อยากจะไปเรียนการฝีมือหรือไปทำอะไรหรือไม่ใช่ใช้ตัดกระดาษพก เอาไว้พกเวลา ตัดถุงขนมถุงอะไรก็ได้
บางทีมันเจอนะฉีกก็ฉีกไม่ขาดเนี่ย
อะไรอย่างนั้นอะแล้วก็เอาไว้มันก็ได้สาระประโยชน์นะเพราะว่าเอาไว้ทำงานที่มันไม่ได้หนักๆอ่ะ ก็แต่ก็ตอนเก็บอุณหภูมิก็ระวังระวังก็อย่าลืมพับเก็บก็แล้วกันนะฮะ
พับเก็บให้เรียบร้อย
แล้วก็ถ้ามันอะไรก็พยายามหาผ้าหาอะไรมาเช็ดเช็ดมาหน่อยแล้วกันนะถ้าไปเจอแบบ
น้ำ
เก็บไปตัดอะไรที่มันเป็นซอสพริกอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีพวกคราบต้องไม่งั้นเดี๋ยวสนิมขึ้นนะครับเพื่อน
ใช่ สนิมขึ้นได้อย่างเงี้ยนะครับต่อให้เขาอ้างว่าเป็นสเตนเลสหรือบางทีอาจจะสเตนเลสจริงแต่ว่าตรงไอ้ตรงขอบด้านในมันอาจจะไม่ใช่สเตนเลสทั้งหมด
ๆผม
คือด้านนอกมันสเตนเลสจริงแต่ว่าบางทีข้างในอาจจะไม่ใช่
ผมเชียร์แบบ2เนี่ยรู้สึกมันเล็กพกพาง่ายมากเลยอะแล้วไม่ก็ต้องกลัวเรื่องคมด้วย
ใช่ก็เออแล้วมันก็ต้องมันอยู่ที่
มันความชอบอะเนาะ
ความชอบคน มองเห็นก็มองคนดูก็อาจจะชอบแบบไหน
เออแบบนู้นสวยกว่านะพี่หมีแบบที่มันพับเก็บยากๆดูสวยกว่านะ
ก็ลองดู ไม่มันเป็นของเก่า <laughs> มัน
อืมมันดูคลาสสิกอ่ะ
เป็นรุ่น มันเป็นรุ่นเหมือนดูเหมือนเป็นดั้งเดิมเพราะว่ามันก็เคยไปอ่านในคอมเมนต์เขาบอกว่ารุ่นเนี้ยดูเหมือนยากกว่าเดิม
เออ อ่า
เพราะว่ามันดูเหมือนมันต้องดึงทั้งสองข้างขึ้นมาแล้วมันต้อง มันระบบดึงขึ้นมา
อ๋อแต่อันนู้นมันทำทีละข้างได้เลย
ใช่แต่ว่ามัน ไม่หรอกเขาก็อาจจะเป็นความเคยชินความเคยอะไรของแต่ละคนก็ได้
อืม
เพราะว่า เอาจริงว่าพวกกรรไกรพวกอุปกรณ์แบบเนี้ยคือเมื่อก่อนมันคือผม เก็บมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วเคยหายไปเล็กไม่รู้หลายอัน
ครับ
เคยหายแล้วก็ เคยมีไออันแบบรุ่นเก่าไอที่แบบคลาสสิกตัวเนี้ยมันเคยมีอันที่มัน
อืม
ใหญ่กว่านี้ด้วยนะ
โอ้เหรอ
ใหญ่กว่านี้อีกพอสมควรนิดนึงอ่ะแต่มันอาจจะไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดนั้นมากโตขนาดนั้นคือใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็มี
อืม
มันมีสองไม่รู้ไม่กี่แบบอะแต่ก่อนอะถ้าจำได้ว่า เออแถวบ้านผมตรง ที่เขาเรียกว่าสามแยกสามแยกอะไรตรงแถวๆนั้นน่ะนะตรง
อ่าครับ
แถวบ้านละแวกตรงนั้นเขาก็มันก็จะมีแหล่งที่ขายตรงนั้นก็จะมีขายกันอยู่อะไรเงี้ยไป
อ่า โอ้โหแถวพี่หมีทางด้านแถวคลองถมวรจักรบ้านหม้อแถวนั้นของมันเยอะอยู่แล้วพี่หมี
ใช่ไม่แล้วทีเขาว่าพวกเนี้ยมันจะมีขายพวกตามร้านตลาดนัดตามอะไรเงี้ยจะมี
20 บาทนะร้าน20 บาท
15 บาท20 บาท10 บาทอะไรเงี้ย
อ่า
ถ้า10 บาทก็จะเป็นกล่องพลาสติกจำได้เลย
อืม
แต่พอกล่องพลาสติกสี่เหลี่ยมๆแล้วแต่มันพับมาแล้วนะ
ครับ
แต่ตอนหลังมาเดี๋ยวนี้แพ็กเกจมันก็คือไม่ได้พับมันกางมาเลย
อืม
แบบในรูปสลักรูปทรงมันกรรไกรเลย
ครับ
แล้วก็ นั่นแหละแล้วก็ใส่เป็นกล่องพลาสติกทำมาไอ้ใส่เป็นที่เป็นกระดาษ พลาสติกแล้วก็แล้วมีกระดาษแข็งอยู่ข้างหลังอะแล้ว
อ่า
รูดมันออกมานั่นแหละ
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นไอ้อัน45 บาทนี่ผมจำไม่ได้ ว่ามันยังไงแต่ว่าไอ้45 บาทเหมือนมันพับมาเหมือนกัน
อืม
มันไม่ได้กาง
อืม ครับ
แต่ไอ้อัน15 บาทผมจะได้มันกางออกมา
ว้าว
คือแพ็กเกจมันเปลี่ยนไปเพราะว่าผมจำได้ว่าก่อนแพ็กเกจมันจะมาแบบเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆแบบ
อืม
เป็นตลับอะเล็กๆแล้วก็เหมือนใส่กระเป๋าได้เลย
ครับ
ครับเพราะแล้วมันพับไปแล้ว
อ่า
มันก็รู้สึกก็อย่างว่าแล้วแต่แพ็กเกจอะนะแต่ละร้านก็เปลี่ยนไป
นะ
ก็
เวลามันผ่านไปเนาะเพื่อนๆครับใครที่มีของที่น่าสนใจ มีซอฟต์แวร์ที่น่าสนใจมีอุปกรณ์ที่น่าสนใจอย่าลืมนะครับกริ๊งกรางบอกกันสักนิดเพราะผมเองอาจจะไม่ได้ติดตามทุกคนเนาะแต่ว่าเราอยากที่จะนำความรู้เหล่านี้มาแบ่งปันกับเพื่อนที่ยังไม่รู้เพราะว่าถ้าของไหนใช้ดีเราอยากบอกต่อเพราะผมเองไม่ได้มีของทุกอย่างวันนี้อยากได้จังเลยอ่ะพี่หมี
นะ ก็
<laughs> อันนี้อยากได้
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าใครที่เป็น
<laughs> โอ้ แหม
ใครที่สาวกพวกเล่นเครื่องดนตรีใครพวกเล่นกีตาร์นี่เดี๋ยว
อ่า
ไม่แน่เดี๋ยววันดีคืนดีผมอาจจะทำอะไรขึ้นมาแต่ว่า
ครับ
ก็อาจจะต้องมีการตัดต่อกันก็ต้องมาให้ทางหมอคอมตัดต่อให้อีกทีเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าผมจะ
ได้ครับผม
ทำไหมจะทำเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่า
อ่า
หลังจากที่เราคุยถึงเรื่อง pick
นิ้วนิ้วปิ๊ก
เรื่องนิ้ว อะไรพวกนี้ไปแล้ว
นิ้วพิเศษนะ
flat pick เราจะมาคุยกันแล้วแต่ว่า มันจะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่มันมี wireless ด้วย
อื
ซึ่งคนถามว่าทำไมมันแรงราคาทำไมมันสูงจัง
ม ครับ
แน่นอนถ้ามันสูงแต่ว่า ถามว่ามัน ข้อดียังไงอันนี้ก็คือพูดเกริ่นๆกันไปก่อน
ครับ
ไม่รู้ว่ามีใครจะสนใจหรือเปล่าถ้ามีคนสนใจผมก็อาจจะทำได้เร็วนะเขียนกันเข้ามานะครับคอมเมนต์กันเข้ามาใต้โพสต์ผมไม่รู้ว่า
ครับ อ่า
สาวกที่เขานั้นพวกเล่นกีตาร์โปร่งอ่ะ
ครับ
มีใครจะสนใจไหม
อ๋อ
มันผมใบ้เอ้ยไม่ต้องใบ้ผมบอกเลยว่ายี่ห้อหนึ่งเขาชื่อยี่ห้อ Double เลย
อ๋อ
ไปหาข้อมูลเอาผมจำชื่อรุ่นไม่ได้แน่ชัดว่ามันคืออะไรแต่ว่า
ครับ
ตัวเนี้ยมันเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้คาดกับตรงซาวโฮ
อืม
คาดซาวโฮก็คือทำเป็นจากกีตาร์โปร่งธรรมดาทำเป็นโปร่งไฟฟ้าได้
โอ้
แล้วแต่รุ่นเนี้ยมัน ข้อ อาจจะ ข้อนั่นอย่างนึงคือ มันมีแบตเตอรี่ในตัว
อืม
มันต้องมีตัวแม่กับตัวลูก
ครับ
โดยที่ว่าถ้าเราจะไม่ต่อสาย
อืม
เราสามารถใช้เป็นลักษณะ wireless ได้แต่ก็อาจจะมีข้อจำกัดนิดหน่อยโดยเรื่องสัญญาณเรื่อง
อืม
ถ้าบางที่มีรบกวนก็อาจจะมีเสียงเข้าไปบ้างแต่ว่ามันถ้ามันขยับมันจะมีมุมของมันนะฮะ
ครับ
นะแล้วก็ มันใช้ชาร์จแบตเอาไอ้เรื่องอุปกรณ์ชิ้นนี้มันใช้ชาร์จแบตเอาแล้วก็
อืม
ทุกอย่างมันถ้าถามว่ามันสะดวกไหมมันก็อาจจะสะดวก กับบางคนที่ไม่อยากจะเจาะกีตาร์ไม่อยากจะอะไรแต่ซึ่งก็ถามว่าเอ๊ะมันก็หาทั่วไปอนละ200-300ก็มีเนี่ยไม่ครับผมไม่เถียงมีครับ
อื ม ครับ
แต่ก็อาจจะมีปัญหาเสียงจีเสียงฮัมเสียงรบกวนนู่นนี่นั่นนี่ไอ้รุ่นที่มันมีสายนะฮะ
อืม ครับ
ใช่แต่รุ่นเนี้ย ที่ผมมีมัน คุณจะใช้แบบมีสายก็ได้คุณจะใช้แบบไร้สายก็ได้
ครับ
ที่มีได้มาตัวหนึ่ง
โอ้
ใช่
แหมเอาเป็นว่าถ้า
ก็เดี๋ยว อาจจะต้องมาคุยกันในเรื่องวันนี้ถ้าสนใจคอมเมนต์มาฮะเดี๋
อืม
ยวเผื่อจะได้มาทำให้ฟังว่า
ได้ครับหรือว่าไปคอมเมนต์ที่ Facebook ของพี่หมีโดยตรงบอกว่าเอ้ยรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยนะ
ก็ถ้าใครสนใจก็อาจจะได้มาคุยกันในตรงจุดนี้แต่ว่าสิ่งที่บอกอาจจะมีข้อจำกัดบ้างแต่ว่า
อ่า ครับ
ก็ นะฮะก็ประมาณนึงก่อนเพราะว่า
ได้ได้ครับผมอ่ะ
เรา
ครับ
ตอนนี้คือบางทีบอกเฮ้ยมันเครื่องคอมพิวเฮ้ยทำไมมันกลายเป็นอุปกรณ์ไม่ใช่ไอทีแล้วนี่อ้าวแน่นอน
คือเรารวมหมดเลยเพราะนี่คือป้ายยานะครับนี่คือป้ายยา
ก็ใช้คำว่าป้ายยาคุณผมจะเอาอะไรมาเอาจะอะไรมาเสนอก็เรามา spoil คุณก็ได้
ได้ครับแต่ว่าเรื่องราวของไอทีมันเข้าไปอยู่ในทุกซอกมุมและแง่มุมนะครับเพราะว่าการที่มันเกิดกรรไกรได้อย่างนี้ขึ้นมามันต้องมีการออกแบบมีการวิเคราะห์แล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการผลิตนะครับดังนั้นใครที่สนใจอย่าลืมนะครับคงไม่ช้าเกินไปนะครับที่จะบอกเพื่อนๆว่า
ก็ ใช่
อย่าลืมนะครับช่วยติดตามทุกๆช่องทางของ1414 Plus กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวไงก็ตาม
ฮะ
พบกันได้กับป้ายยาในตอนต่อๆไปวันนี้ขอบคุณพี่หมีณัฐสมพงษ์มากเลยครับและลาไปก่อนครับกับผมและพี่หมีณัฐสมพลสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
โอ้อินเสิร์ตกันแล้วครับนี่วิดีโอนะครับเพื่อนๆพี่หมีครับอันนี้คือแบบที่1ใช่ไหมครับ
ครับ
นะกรรไกรพับได้กางไงครับ
ค่อยๆกางนะแล้วก็จะค่อยๆขยับเปิดไอ้
อันนี้ ลองแบบ
ทีละข้างอันนี้เปิดมาสองข้างค่อยๆกางออกมาปึ๊บดันออกมา อาจจะมีเสียงไอ้นาฬิกากระทบบ้างนะฮะ นี่เป็นรูปกรรไกรครับนี่หัวทิ่มลงมา
เดี๋ยวนะครับผมหามือพี่หมีก่อนอันนี้นะครับ
นี่อันนี้ชี้ขึ้นมานะฮะ
โอ้โหถ้าถ่ายไม่ตรงผมขออภัยตอนนี้กลายรูปเป็นนี้ละรูปร่างกรรไกรปกติแล้ว
ใช่
อันนี้เดี๋ยวพี่หมีขอกลับเป็น
กลับเป็นอันนี้ถ้าเราต้องการพับเราก็ค่อยๆงอครับฝั่งนี้ปุ๊บมาหนึ่ง
พับยังไงครับ
อันนี้มันตั้ง
เดี๋ยวมือพี่หมีอยู่นี่นะครับ
มันจะไปอยู่ข้างๆแล้ว
ครับ
ปุ๊บเป็นแค่ปุ๊บให้มันเป็นสองนี้ค่อยๆมาแล้ว นี่นะฮะจะเป็นรูปแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ดันเข้ามา
ครับ เก็บเลย
ปุ๊บอีกข้างหนึ่งโอเคเก็บพอดีครับเป็นรูป
ไหนครับ
เป็นครึ่งวงกลมอย่างนี้
เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับนี่คือเก็บแล้ว
นะครับ
โอเคแบบที่2ครับอันนี้วางไว้ก่อน แบบที่2ครับ
ปุ๊บอันนี้คือแบบที่สอง
เดี๋ยวพี่หมีครับอันนี้คือตัวขออนุญาตนะครับพี่หมี
ฮะ
นี่คือที่
ที่มันยังไม่ได้ถอดยังไม่ได้ดึงยังไม่แปลงร่างมันออกมา
มันพับแล้ว แล้ว เราจะแปลงร่างมันออกมาเป็น
เราจะดึงมันออกมาปุ๊บแล้วก็ดึงด้านข้างตรงๆมาอย่างเงี้ย
ครับผม
ทีนี้มันก็จะ ยืดออกมาปุ๊บแล้วก็นี่
ไหนขอผมจับดูหน่อยอ๋อนี่ครับเพื่อนๆ
ดันมันออกมา
กลายเป็น
กลายเป็นกรรไกรปกติ
กรรไกรปกติแล้วเก็บยังไงครับพี่หมี
กางให้สุดเลยครับ
กางให้สุดปุ๊บ
แล้วก็ ดันไปสองข้างค่อยๆพร้อมกัน
อ้าวนี่เสร็จแล้วครับเพื่อนๆหาย
มันก็จะแก๊กลงไป
กลายเป็นกรรไกรพับได้ตัวเล็กนิดเดียวดูในฝ่ามือผมเดี๋ยวขออนุญาต2อันพร้อมกันนะครับ
ฮะ มันก็จะมาส่องมันก็จะมาชนเนี่ย
อันนี้ตัวแรกกับตัว2นะครับนี่เห็นมือระหว่างมือผมกับมือพี่หมีแค่นั้นเอง